วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูของสวยของงาม งาน Jewelry Fair เดี๋ยวเราจะนั่ง MRT ไปลงที่ Queen Sirikit ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแล้ว ต้องขึ้นไปชั้นบน Bangkok Jewelry Fair เป็นงานจัดแสดงจิวเวลรี่ที่ใหญ่1ใน 4ของโลกเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศในงาน เดี๋ยวเราจะต้องลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปด้านใน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในงานแล้ว จิวเวลรี่เยอะมาก ตื่นเต้นมากทุกคน
หอจัดแสดงมีประมาณ 2,500 บูธ มีหลายแบบหลายสไตล์นะ เรามาสะดุดตานาฬิการ้านนี้สวยมาก แบรนด์ Royal Crown ปีนี้เหมือนจะมี New Face เยอะกว่าปีที่แล้ว
จิวเวลรี่สวยมากเยอะมาก แต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้นะคะทุกคน เพราะว่าบางร้านเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป ก็จะมีเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูแล้วก็นี่จิวเวลรี่ด้านใน ในงานอะไรบ้างก็จะเป็นแสดงเพชรพลอย แล้วก็เงินทอง มีเครื่องจักร มี display คือเหมาะสำหรับว่าคนที่ชอบซื้อเครื่องประดับแล้วก็อยากขายเครื่องประดับนะทุกคน